จังหวัดพังงา เจ้าหน้าที่ตำรวจโคกกลอยซุ่มจับนักค้ายาบ้า ขณะนำยาบ้ามาวางไว้ที่บริเวณเสาไฟฟ้าริมถนนเพื่อกระจายยาให้กับกลุ่มวัยรุ่นและประชาชน ของกลางยาบ้ากว่า ห้าหมื่น เม็ด ภายใต้การอำนวยการของพลตำรวจตรีสมชาย ซื่อต่อตระกูล ผบก.ภาคจังหวัดพังงา พันตำรวจเอกวรพงศ์พรหมอินทร์ ผู้กำกับสภ.โคกกลอย พันตำรวจโทชาติชาย นำโดยพันตำรวจโทเดโช ณ นคร สารวัตรสืบสวนสอบสวน สภ.โคกกลอย พร้อมเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.โคกกลอย ได้ร่วมกันจับกุมตัวนายชัยรัตน์ อายุ สี่สิบห้า ปี นายสมคิดหรือดำ อายุ สามสิบสาม ปี พร้อมของกลางยาบ้าจำนวน ห้าหมื่นแปดพันสี่ร้อย เม็ด บริเวณริมถนนสายพังงาโคกกลอย หมู่ สิบสอง ตำบลโคกกลอย อำเภอตะกั่วทุ่ง จังหวัดพังงา ต่อเนื่องจับกุมที่บ้าน หมู่ สิบสาม ตำบลโคกกลอย อำเภอตะกั่วทุ่ง จังหวัดพังงา ซึ่งก่อนการจับกุมคดีนี้ เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดจับกุมได้สืบทราบว่าหลังจากที่นายชัยรัตน์ซึ่งถูกจับกุมเกี่ยวกับคดียาเสพติด และพ้นโทษออกมายังคงมีพฤติกรรมจำหน่ายยาเสพติดให้กับกลุ่มลูกค้าในพื้นที่ตำบลโคกกลอย อำเภอตะกั่วทุ่ง จังหวัดพังงา และในพื้นที่ใกล้เคียง และมักจะนำยาบ้าส่งมอบให้กับลูกค้า โดยการไปวางไว้บริเวณริมถนนสายพังงาโคกกลอย ตำบลโคกกลอย อำเภอตะกั่วทุ่ง จังหวัดพังงา ในช่วงเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกา ของวันที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาโดยใช้จักรยานยนต์เป็นยานพาหนะ เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดจับกุมจึงได้ร่วมกันเดินทางไปตรวจสอบและสังเกตการบริเวณถนนสายดังกล่าว ต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดจับกุมได้สังเกตเห็นนายชัยรัตน์ขับขี่รถจักรยานยนต์มาจอดบริเวณริมถนนที่เกิดเหตุ และได้ลงจากรถจักรยานยนต์เอาสิ่งของบางอย่างไปวางไว้ที่บริเวณเสาไฟฟ้าริมถนน เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดจับกุมที่ซุ่มสังเกตการอยู่บริเวณนั้นได้แสดงตัวให้นายชัยรัตน์ทราบ และได้ทำการควบคุมตัวนายชัยรัตน์ไปตรวจสอบสิ่งของที่นายชัยรัตน์วางไว้พบว่าเป็นยาเสพติดหรือยาบ้าจำนวน หนึ่งหมื่น เม็ด เจ้าหน้าที่ตำรวจได้สอบถามนายชัยรัตน์เกี่ยวกับยาเสพติด นายชัยรัตน์ให้การว่ายาเสพติดดังกล่าวตนจะนำมาส่งวางให้กับลูกค้า และจากการซักถามนายชัยรัตน์ให้การอีกว่ายังมียาเสพติดซุกซ่อนอยู่อีกส่วนหนึ่ง ซุกซ่อนอยู่ที่บ้านของนายสมคิดหรือดำ หลังตลาดสดโคกกลอยหมู่ สิบสาม ตำบลโคกกลอย อำเภอตะกั่วทุ่ง จังหวัดพังงา จากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้ไปตรวจสอบที่บ้านพักของนายสมคิดหรือดำ ขณะเดินทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้สังเกตเห็นนายสมคิดหรือดำกำลังขับรถจักรยานยนต์อยู่ เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงเรียกให้นายสมคิดจอดรถและได้แสดงตัวว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ จึงได้สอบถามเกี่ยวกับยาบ้าที่นายชัยรัตน์นำมาฝากไว้ให้เก็บไว้นายสมคิดยอมรับว่าตนเองได้เก็บยาบ้าซุกซ่อนไว้ภายในบ้านพักของตนเอง จากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทำการเข้าตรวจค้นบ้านของนายสมคิดหรือนายดำพบยาบ้าจำนวน สี่หมื่นแปดพันสี่ร้อย เม็ดซุกซ่อนอยู่ในบ้านหลังดังกล่าว พร้อมแจ้งเหตุแห่งการจับข้อกล่าวหาสิทธิตามกฎหมายกับผู้ต้องหาทั้งสอง ได้จัดทำบันทึกการจับกุมพร้อมแจ้งข้อกล่าวหาว่าร่วมกันจำหน่ายยาเสพติดให้โทษชนิดร้ายแรงประเภทหนึ่ง เมทแอมเฟตามีน หรือยาบ้า โดยมีการไว้ครอบครองเพื่อจำหน่ายอันกระทำเพื่อการค้าก่อให้เกิดการแพร่กระจายในกลุ่มประชาชนโดยไม่ได้รับอนุญาต นำตัวผู้ถูกจับพร้อมด้วยของกลางส่งพนักงานสอบสวนสภ.โคกกลอยเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป พรชัยแซ่เอี่ยวข่าวภาพจังหวัดพังงา พี พี News Thailand รายงาน
ขายที่ดินเปล่า อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ที่ดินอยู่ตรงข้ามกับหมู่บ้านจัดสรร ใกล้มอเตอร์เวย์ ขาเข้าพัทยาระยองกรุงเทพ ทั้งหมด สิบสอง ไร่หนึ่งงานหกสิบ ตารางวา เสนอขายไร่ละหกล้านห้าแสนบาท ที่ดินสวย ทรัพย์ดี ราคาถูก สนใจติดต่อ โทร ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด หรือโทร ศูนย์ เก้า เก้า สาม สี่ เก้า หก แปด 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 ไอดีไลน์ ต้น ที โอ เอ็น ศูนย์ หก สี่ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด
ขายที่ดินด่วนขนาด เก้า ไร่ สาม งาน สามสิบห้า ตารางวา อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ติดกับหมู่บ้านจัดสรร ที่ดินอยู่ตรงข้าม น้ำไฟสะดวก โฉนดลอยพร้อมโอน เสนอขายเหมาราคา สี่สิบห้า ล้านบาทถ้วน ที่สวยทำเลดี เหมาะสำหรับทุนที่ต้องการหาที่ใกล้ๆตัวพัทยา สนใจโทร ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด หรือ ศูนย์ เก้า เก้า สาม สี่ เก้า หก แปด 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 ไอ ดี ไลน์ ต้น ศูนย์ หก สี่ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด สวัสดีครับ ขายที่ดินเปล่าขนาดพื้นที่ หนึ่งร้อยสอง ไร่ อยู่จังหวัดปทุมธานี ที่ดินแปลงนี้มีความสวยงามอยู่ติดกับมหาวิทยาลัยชินวัตร อยู่ใกล้กับไทยคม ใกล้กับ ซี พี ด้านข้างติดกับที่ดินของท่านเนวินชิดชอบ หน้ากว้างติดถนนคอนกรีต ห้าร้อย เมตร การสัญจรสะดวกสบายทางเข้าออก เข้าได้หลายทาง เหมาะที่จะลงทุนสร้างโรงงานหรือโกดัง หรือหมู่บ้านจัดสรร เราเสนอขายในราคาไร่ละ หนึ่งล้านสามแสนบาทถ้วน สนใจติดต่อ โทร ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด หรือ ไลน์ ไอ ดี ต้น ศูนย์ หก สี่ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด ด่วนครับ เสนอขายที่จัดสรรในการเคหะหนองจอก เขตหนองจอก กรุงเทพมหานคร มีขนาด สิบเก้าจุดห้า ตารางวา ราคาประเมิน หกพันห้าร้อย บาท ต้องการขายในราคา สี่แสน บาท ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อสอบถามได้ น้ำไฟประปาพร้อม พร้อมปลูกสร้างได้เลย สนใจโทร ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด หรือโทร ศูนย์ เก้า เก้า สาม สี่ เก้า หก แปด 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 ไอ ดี ไลน์ ที โอ เอ็น ศูนย์ หก สี่ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด ขายที่ดินด่วนจำนวน สี่สิบหก ไร่ติดถนนเส้น สองสี่ สายโชคชัยเดชอุดม ถนนสี่เลนติดกับโรงสีข้าวไพรบึง ติดกับเต็นท์รถมือสอง ที่ดินแปลงนี้อยู่ที่อำเภอไพรบึงจังหวัดศรีสะเกษ ฝั่งตรงข้ามเป็นปั๊มน้ำมันปตท.เหมาะสำหรับที่จะสร้างโรงงานหรือปั๊มน้ำมัน ทำเป็นลานจอดรถก็ได้ หรือทำเป็นลานรับซื้อมันสำปะหลัง หรือยางพาราก็ได้ ขายในราคาไร่ละ หนึ่งล้านบาท สำหรับทุนใดสนใจติดต่อสอบถามมาที่เบอร์ โทร ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ เก้า เก้า สาม สี่ เก้า หก แปด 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 ไอ ดี ไลน์ ที โอ เอ็น ศูนย์ หก สี่ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด
ขายกิจการร้านอาหารพร้อมที่ดินและบ้านพักอาศัย ติดแม่น้ำโขง วิวสวยบรรยากาศดี เหมาะสำหรับทำร้านอาหารหรือโรงแรม ตัวบ้านมี สาม ห้องนอน แอร์ครบทุกห้อง พื้นที่ใช้สอย สาม ชั้น ขนาด สี่ร้อยยี่สิบแปด ตารางวา พร้อมร้านอาหารรองรับลูกค้าได้ สองร้อย คน ทั้งห้องแอร์และโซนชมวิว กิจการเปิดมานาน สิบหก ปี มีลูกค้าประจำทุกวัน พร้อมอุปกรณ์ครบ เดินหน้าต่อได้ทันที ขายเพียง สิบสาม ล้านบาท เจ้าของขายเอง ยินดีให้นายหน้า ค่านายหน้า สามเปอร์เซ็นต์ สนใจติดต่อ โทร ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด หรือ ไลน์ ไอ ดี ต้น ศูนย์ หก สี่ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด มาชมสถานที่จริงก่อนตัดสินใจได้เลยค่ะ อย่ารอช้า ทรัพย์ดี ทำเลเด่น วิวแม่น้ำโขงสวยที่สุดในโขงเจียม